คนละคนเนาะ
การเปิดมาปีแล้วเนี่ย
ไม่ได้เห็นบิวกิ้นนะเห็นการ์ดค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
หล่อจัง
โอ้ คนเยอะมากคนเยอะมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อังกฤษมันใกล้มากเลยนะลูก
ไกลเดียวพี่ มันอยู่ที่ใจ
เออเอาใจอยู่ที่นี่เหรอลูก
เอาการ์ดไปด้วย
ใจอยู่ที่นู่นไม่ใช่ครับ
เอามากันค่ะครับมีเวลาน้อย
พี่กินพี่บีค่ะ
งานวันนี้
เอสยาม
AIS สยามเป็นไงบ้างครับผม
เอสยามบอกเลยว่าครบจบปังในที่เดียวแน่นอน มี4ชั้นเสิร์ฟไม่เหมือนกันแต่ละชั้น แต่เสิร์ฟแบบเต็มจุกๆแน่นอน
ฉันมีความพิเศษอะไรบ้างอ่ะ
ขอไฮไลท์
ชั้นนี้ก็คือชั้นหนึ่งก็จะมีคาเฟ่
อ่า
เหมาะกับแบบสาวหวานๆมานั่งจิบกาแฟดูคนเดินไปเดินมาแถวสยาม เด็กๆพี่ก็เคยทำ
ทำอะไร
ดื่มกาแฟ ชั้นสอง
ชั้นที่สอง เป็น co-playing space ให้แบบมาทำกิจกรรมเจอเพื่อนใหม่ๆเจอเพื่อนเก่าๆแล้วก็ได้สนุกสนานจนอาจจะได้เป็นตัวจริง เพราะ AIS บอกไว้ว่า ทุกอย่างมันเกิดจากการที่เราเล่นแล้วสุดท้ายแล้วเราอาจจะได้อะไรจากการเล่นมันทำให้วายการทำงาน
เล่น
มันได้ความคิดสร้างสรรค์ที่เชิงบวก
มีอะไรอีก
บวกเชิงลบ
เชิงบวก
เชิงลบ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกไฮไลท์
ชั้นที่สาม
ชั้นที่สาม
ชั้นที่สามก็จะเป็นพื้นที่ให้แบบคนมาทำ collaboration ได้หมดเลยเป็นพื้นที่ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหัวใจของพี่ที่ยังว่างอยู่
ว่างจริง
เริ่มเลย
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 ว่าง
เอาบิกกี้มาไง
ส่วนชั้นที่สี่อะ
เปลี่ยนเรื่องเลยเปลี่ยนเรื่องเลย
อ้าวเราไม่เล่นด้วยเหรอ
เป็นสตูดิโอ เอาไว้ถ่าย ก็ส่วนใหญ่จริงๆชั้น3ชั้น4เขาก็จะเปิดให้ partner ของทาง AIS เนี่ยเข้ามาใช้ space ชั้นบนๆนี้ได้ครับผมใครที่แบบมีถ่ายงานมีหรืออย่างเราสองคนนี้อีกหน่อยถ้าเกิดว่าเราแบบ อยากจะไปซ้อมเต้นเราก็มาขอใช้ชั้น3 สมมติว่าเรามีถ่ายงานเราก็มาใช้ชั้น4ถ้าเราหิวเราก็มาชั้น1ถ้าเราไม่มีอะไรทำค่าเวลาเราก็มาชั้น2
ได้เลย
ก็คือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราเลยใช่
ว่าง
โอ้โห
ไหมคะ
มันมาได้ทุกวันเลยพี่
โอ้โหเขาบอกว่าไม่ต้องเป็น Gen Z ก็มาได้
มันอยู่ที่ใจเนาะหมายถึงว่าถ้าใจเรามัน Gen Z เราก็มาได้
งั้นฝากชวนเพื่อนๆมาเช็คอินที่นี่หน่อย
มากันเถอะ
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
อย่าบอกเวลาน้อย
มันครบจบที่เดียวใช่ไหมในการ
ก็คือ
Creative Center
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับผมเป็น Creative Center เขาเรียกว่าเป็น Co-playing Space ก็คือเปิดแล้วพรุ่งนี้นะครับผมวันแรกก็สามารถมากันได้เลย แนะนำให้มากินกาแฟวิวดีนะครับตรงนี้
มีอะไรข้างนอกมีอะไร
มีคนเดินไปเดินมาชอบมาก
ถ้าอยากเจอพีพีกับบิวกิ้นต้องมาวันไหนอ่ะ
ก็มาอาจจะมีวันที่เราแบบขึ้นมาไลฟ์ข้างบนนี้ก็ได้ วันนี้คนนี้อาจจะแบบมาเช่าสตูหรือมาซ้อมเต้นอยู่ข้างบนนี้ก็ได้ หรือพี่พีอาจจะมานั่งกินกาแฟอยู่ข้างล่างนี้ก็ได้ก็เป็นเรื่องของอนาคต
อ่ะโอเคไปต่อเลยค่ะ
ขออนุญาต
ไปบริจาค
ถามบิวกิ้นก่อนล่าสุดแล้วรายปี
กลับมา
คุยคำถามจริงจังไหมคะเนี่ยอ๋อ
จริงจังมากเลย
การบริจาค
ไปบริจาค
ไปแต่ที่โรงพยาบาลปัตตานี
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างคะกับครอบครัว
ก็ ก็ดีครับดีจริงจริงๆจุดเริ่มต้นมันคือจริงๆแล้วคุณแม่ผมอะเขารวมกับเพื่อนไปบริจาค เครื่องกระแทกนิ้วมาปีที่แล้วที่โรงพยาบาลปัตตานีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่ามาบอกว่าเอ๊ะ ที่โรงพยาบาลปัตตานีเขายังขาดเครื่องมือแพทย์อยู่เพราะว่าเขาเป็นสามจังหวัดชายแดนด้วยแล้วก็หมายถึงว่าเรื่องความพร้อมหรือจำนวนคนอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนเหมือนกับว่าถ้าเพราะปกติผมกับพีพีเราก็จะบริจาคกับสภากาชาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าปีนี้เราลองไปบริจาคจังหวัดที่ห่างไกลดูไหมเผื่อว่าเราก็จะได้ช่วยเหลือคนเดี๋ยวเราก็รู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่า ก็น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกมาว่าก็ไปครับ
เราเป็นคนเลือกเองเลยใช่ไหมคะเป็นชุดส่องกล้องที่แบบใช้รักษามะเร็ง
อ๋อจริงๆเป็นเหมือนถามโรงพยาบาลว่าเขาขาดเครื่องอะไรเขาก็บอกว่าเครื่องส่องกล้องลำไส้อะตอนนี้เหมือนกับว่าเขาพังเพราะว่าเขาบอกว่า3จังหวัดเนี่ยตอนนี้ส่งคนมาตรวจที่นี่หมดเลยแล้วเหมือนว่าตอนนี้เครื่องเขาพังอยู่เขาเหลือเครื่องเดียวอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า ซึ่งเครื่องส่องกล้องลำไส้อยากเครื่องนี้ขาดแคลนมากก็เลยเหมือนกับว่าคุยกับที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ใช้เวลาในการรวบรวมยอดเงินนานไหมคะ
ในครอบครัว
โปรเจกต์มันเริ่มจากอะไร
ก็ไม่นานครับก็คุยกัน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่เพราะว่าทุกคนก็รวมใจกันอะไรเงี้ยรวมใจกันช่วยอะไรเงี้ย
พอเราได้เหมือนเราทำ research ก่อนว่าเขาต้องการอะไรตอนนี้เขามีสิ่งที่ขาด
ไม่ขาดอีกไหม
ก็ผมว่าก็ยังมีแหละครับยังมีแหละผมว่า มันยังมีอีกหลายๆมุมที่มันก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่อะไรเงี้ยก็ใครช่วยไหวก็ ไปช่วยทำบุญโรงพยาบาลกันนะครับที่โรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับไม่ต้องที่ปัตตานีก็ได้
ทางเจ้าหน้าที่บอกคุยกับเราว่าไงบ้างขอบคุณเขาแบบว่ายังไงกับบิวกิ้นบ้าง
ครับก็ขอบคุณแหละครับถ้าเขาด่าผมก็ นิดนึง
ไม่หมายถึงว่ามีบอกไหมว่าแบบ
ยังไง
ว่าของที่เราให้มันจะช่วยอะไรได้บ้าง
แล้ว
ไม่ชิน
โอเคเขาก็ขอบคุณที่นึกถึงแล้วเพราะว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วปกติแล้ว อย่างที่บอกว่าเราอาจจะผมอาจจะไม่ค่อยหรือว่าปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงโรงพยาบาลที่อยู่ไกลจากเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขอบคุณมาม่าจริงๆที่เขามาบอกว่าเขาขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยเขาก็ขอบคุณแล้วเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม
ที่ว่าหล่อและใจบุญด้วยเนาะทั้งหล่อทั้งใจบุญ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
จริงไหมพี่พีเขาหล่อและใจบุญเนาะ
นี่แหละ
ช่วงนี้เขาสวย
ผมยาวเหรอ
ผมยาวถึงกลางหลัง
ผมยาว
คนสวย
ผมยาวนี่มีโปรเจกต์อะไรไหมถึงไว้ผมยาว
อะไรนะฮะ
โปรเจกต์มีโปรเจกต์ไหมผมยาว
ก็จริงๆเดี๋ยวจะมีรับบทลาพันเซลครับ ก็เลยเลี้ยง ผมไปก่อน
ตอนที่ พีพีเห็นกิ้นเขาผมยาวขนาดเนี้ยมีแบบทักไหม
หนูชมเขาสวยทุกวัน น้องคนสวย
เขาเจอเจเน็ตเขาก็เรียกคนสวย
<laughs>
คล้ายๆกัน น่ารักเหมือนกัน
มันต้องมา
น่ารัก
พี่เพิ่งมาจากปารีส
ครับ
ครับผม
บาเลนซิกา สร้าง value ทางงานโฆษณาเขาเหมือนกัน ทางแบรนด์นี่เหมือนกัน
ก็
เออนี่ลานี่ลานี่ลา ตาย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 
เสน่ห์เสน่ห์เสน่ห์
ฮะ
ก็ ดีใจครับผมก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งกับทาง
ครับ
Balenciaga ครับเป็น รันเวย์ clothesline ของดีไซเนอร์ด้วยครับผมเดนมาร์กก็ได้มีโอกาสเขาก็เรียกไปเดินแบบเป็น haute couture ครับ ครั้งที่54ก็ดีใจมาก
หลายคนชมว่าไม่ว่าสมัครสไตล์ไหนพี่ว่าพี่เอาอยู่หมด
คนนี้ก็อยู่เหมือนกัน
เป็นไงพี่บิวกิ้น
อะไร ไม่ถึงฉันได้ไง
ก็ดีใจครับพี่ว่าก็พยายามจะแต่งตัวให้มันหลากหลายขึ้นแล้วก็หลายๆแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามจะ blend ความเป็นตัวเองนะครับ ทุกๆชุดที่เท่าที่จะเป็นไปได้
ในทุกครั้งที่ไปเราต้องทำการบ้าน
ว่าทำกันบ้าง
ทำการบ้านเหรอ
ใช่ในการดูชุดดู
ว่าแบบว่าเฮ้ยแบบเราจะต้องไป present ยังไง
ไม่ค่อยได้ทำ
เอ้ย
ปกติชอบไปลอกเพื่อนไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละการบ้าน
คนละกัน
ก็ทำการบ้านครับก็มีขอชุดมาก่อนว่าชุดเนี่ยจะเป็นยังไงรูปแบบไหนหรือจริงๆเราก็ดูไปก่อนว่าจริงๆแล้วช่วงนั้นอากาศเป็นยังไง เราควรจะแต่งตัวแบบไหนบ้างหรือลุคไหนที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยได้ลองแล้วเราอยากจะลองในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีลุคไหนที่เรายังแบบยังไม่เคยลอง
และอยาก
และอยากทำอยากใส่
อยากลอง
ก็มีหลายลุคก็มีอยู่หลายลุค แต่ว่าเดี๋ยวแบบ รอใจกล้ากว่านี้ก่อน
อ๋อ
อ่า
แสดงว่าแบบจะต้องแบบ
ทำไมอ่ะลุคนั้นมันจะเป็นยังไงถึงต้องรอใจกล้าด้วยมันมีผ่านมาหมดแล้ว
ต้องโปรยแล้วเหรอคะ
เมื่ออะไรนะ
ต้องโปรยแล้วเหรอคะ
คุณโอ้
แย่จังเลยครับพี่ ก็พี่ว่ามันก็จะมีหลายๆลุคนี่แหละครับบาง silhouette อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าแบบบางทีเรา fitting ไปแล้วยังรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ต้องแบบอาจจะต้องรอจังหวะแบบ ดูก่อนว่างานไหนอะไรเหมาะสมอะไรเงี้ย
เออ
เป็นบิวกิ้นชอบเขาลุคไหนที่สุด
พอพี่
อะไรนะครับ
ชอบเขาลุคไหนที่สุด
ลุคที่เขามีความสุขครับผม
เออ
ใครเป็นตัวเองแล้ว happy เราก็ดีใจกับทุกคน สนับสนุนให้ทุกคนเป็นตัวเองครับ
ตอนเขาใส่ชุดแต่งงานนี่โอเค
ขายอะไรดี
ตอนเขาใส่ชุดแต่งงานโอเคไหม
อะไรนะฮะ
ตอนชุดแต่งงานโอเคไหม
เขาก็ดูดีดูสง่า
เออ
สมกับเป็น brand ambassador ของแบรนด์ระดับโลก
เออ
เป็นถึงแฟชั่นไอคอนระดับโลก
ขอบคุณค่ะคนสวย
อ่ะ
โปรเจกต์ของทาง
แหวะ
ที่โปรเจกต์ล่าสุดกับพี่เบิร์ดโอ้โห
เออ
อ๋อครับ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ
อะไรนะฮะ
โปรเจกต์
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อ๋อ
โปรเจกต์นี้
ครับก็ดีใจแหละผมว่าปีนี้เป็นปี ที่มีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยอย่างก่อนหน้านี้ก็ได้ทำเพลงกับพี่บอยอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนี้ก็มีพี่เบิร์ดมาเราก็มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยซึ่งผมว่า เราทุกคนเราน่าจะมีช่วงชีวิตที่เราเติบโตมากับตัวพี่เบิร์ดผลงานของเขาแล้วก็หมายถึงว่า legacy ที่เขาทิ้งมาตลอดอะไรเงี้ยก็เป็น ความเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากดีใจมาก
มีการแชร์ภาพเห็นปะที่เขาว่าตอนสมัย
ตอนเด็ก
ที่ควงแขนใช่ไหมใช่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 ก็พี่เบิร์ดเขาก็จำได้นะพี่เบิร์ดเขาจำได้ ใช่ครับ
จำได้ว่าเด็กคนนั้นคือบิวกิ้นอย่างเงี้ยหรอ
เรา
คือหมายถึงอะไรนะฮะ
หมายถึงภาพที่เขาแชร์ว่าบิวกิ้นกับพี่เบิร์ดตอนสมัยเด็กๆพี่เบิร์ดเขาจำได้ว่าเด็กคนนั้นคือ
คือเรา
เขา มาจำคือเขาอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าเขารู้อะว่าแล้วเขาจำวันนั้นที่เจอกันได้
อย่างคอนเสิร์ตนี้เราเตรียมพร้อมยังไง
ก็จริงๆก็ซ้อมเต้นซ้อมร้องแล้วก็หมายถึงว่าพอ เป็นโชว์กับพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยผมว่ามันเหมือนกับว่ามันมี ความสนุกหลายๆอย่างมากเลยที่ผมว่าความน่ารักอย่างหนึ่งก็คือทางทีมแกรมมี่เขาก็เปิดให้ เหมือน open ให้เรามี space ในการคิดว่าเราอยากจะทำอะไรได้เสนอไอเดียอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า สนุกแล้วก็ได้ element ได้อะไรหลายอย่างที่เราชื่นชอบความเป็นพี่เบิร์ดแล้วก็หยิบจับมาทำโชว์อะไรเงี้ยครับ
ชอบเพลงไหนพิเศษ
ไปนะครับ
ชอบเพลงไหนพิเศษ
ชอบเพลงไหนพิเศษ
โอ้โหเยอะมากพี่เยอะมากจริง
ถ่านไฟเก่า
อันนี้แรงเลย
ทำไม
อันนี้แรงเลยอ้าวทำไมแรงยังไง
พี่ทำไม
ผ่านไปเก่า
อ๋อ ขอโทษฮะ
ไม่รู้มันดูแบบว่า มันดูคุกรุ่นดี
มาดูมีประเด็นใช่ไหมมาดูมีประเด็น
แต่ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเค
แต่พี่ชอบเพลงถ่านไฟเก่านะ
ร้องสักนิดร้องสักนิด
แรงเกิน
อย่าแก้
ลิขสิทธิ์
โอเค
ไว้ไปรอดูค่ะพี่จะร้องเพลงถ่านไฟเก่า
โอเค
เราจะได้เห็นพีพีบนคอนเสิร์ต
ครับ
ด้วย
ด้วยเพลงถ่านไฟเก่า
ว่าไงครับ
ไปเจอโบเมลดา
นี่ต้องทันนิดนึง
ไปเจอพี่โบเมดาเป็นไงบ้าง
ไปโบเมลดา
อ๋อ
เป็นไงบ้างวันนั้น
เฮ้ยงงมากเลยคือผมอะลงมาจากบ้านคือแบบลงมาจาก
คนแซว
หออะแล้วก็ลงมาแล้วก็เจอพี่พิชชี่กับพี่โบเขาเดินตัดหน้าบ้านแบบเหมือนเป็นจังหวะแบบเปิดประตูปุ๊บเจอแล้วก็อ่ะเจอกันพอดีแบบด้วยความบังเอิญแบบจริงๆอ่ะ
เขาเซอร์ไพรส์ไหม
คือไม่ได้นัดกัน
ไม่ได้นัดกันนะไม่ได้นัดกัน
เซอร์ไพรส์ไหมว่าไม่คิดว่าต้องมาเจอเขาที่นั่น
ผมงงมากว่าลอนดอนมันกว้างมากนะพี่ลอนดอน มันแบบมันมีตั้งหลายโซนมันมีตั้งหลายทิศใช่ไหม แล้วมาเจอแบบลงจากบ้านปุ๊บเดินตัดหน้าบ้านปึ้งแบบอย่างนี้พอดีเลยอ่ะ
ตอนอยู่เมืองไทยเคยเจอช็อตบังเอิญแบบนี้ไหม
บังเอิญแบบนี้มั้งไหม
ตอนอยู่เมืองไทย
ไม่น่าไม่เคย
ไม่มีเลย
อยู่หน้าบ้านไม่เคยเจอใครเลยครับไม่เคยเจอใครเจอแต่พระมาบิณฑบาต แต่ว่าเนี่ยออกลงจากตึกปุ๊บปึ้งเจอแบบเดินตัดผ่านหน้าบ้านพอดีเลยอ่ะ
มีชวนกันไปกินข้าวไปอะไรต่อกันบ้างไหมคะวันนั้น
แล้ว ก็จริงๆคืนนั้นนะครับนัดมาเจอกันแต่ว่าพอดีผมวันนั้นผมไปดูคอนเสิร์ต แล้วพอดีผมตามกลับมาดึกอะไรเงี้ยพอผมกลับมาคือพี่โบเขากลับไปแล้วแต่ก็แบบอยู่กับพี่พิชชี่พี่ลูกกอล์ฟอะไรเงี้ย
เราได้ speak English กับพี่โบไหมคะเขาไม่ฝึกภาษานะ
คนอังกฤษ
ไอ้นะ
speak English
ไม่ได้ speak ไทยครับผม
เขาไปเรียน
ไม่ไทยอย่างเดียวเลยเหรอ
speak ไทยครับ
เพราะเขาบอกว่าไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลย
speak ไทยครับใช่
เขาบอกว่าเป็นจุดรวมพลของคนไทยที่ลอนดอนคิดว่า
เรียกเป็น
โอ้ผมว่าใคร แต่แปลกมากเหมือนกันตอนผมไปลอนดอนผมก็เจอคนเยอะมากเหมือนกันมันเหมือนแบบ
มองกล้อง
เอามอง
มองกล้อง
มองเจ๊เป็นเดียวเลย
มันแปลกมากเลยฮะ
ชีวิตปีใหม่ชีวิตปีใหม่ชีวิตปีใหม่ขอโทษขอโทษ
อ๋อ
มันเหมือนเรากับเพื่อนเลยเนาะ ก็ผมว่าตอนอยู่ที่นู่นน่ะมันเจอคนเยอะเพราะว่าเราอาจจะไปพยายามออกไปเจอที่ใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยเราก็อาจจะไปแต่ที่แบบเดิมๆอะไรเงี้ยครับ
คำสุดท้ายค่ะตอนนั้นของขวัญ
ของขวัญ แหวนถามถึงแหวนนิดนึง
อุ้ย
ได้ข่าวว่าตอนให้น้ำตุ่มน้ำหูน้ำตาไหลกันทั้งคู่
เหรอครับคุณสวย
ผมไม่รู้ผมก็
ใครเป็นนักร้องนำ
ให้ ใครนะ
ใครเป็นนักร้องนำ
ไปร้องนำ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
คอรัสร้องตาม
ทำไมถึงร้องไห้มันรู้สึกอะไร
ทำไมมันเป็น moment ยังไงคะทำไมถึงเป็นนักร้องนำได้คะกิน
เออถึงขั้นร้องไห้เลย
ผมว่ามันก็เป็น moment ตื้นตันนะหมายถึงว่ามันเหมือนแบบ แปลกมากเลยหมายถึงว่าปี เนี้ยปีที่ทำคอนเสิร์ตปีเนี้ย รู้จักกันครบ10 ปีพอดีเลยหมายถึงว่าตั้งแบบเกือบใช่ป่ะปีนี้ปีที่10
10 ปี
กำลังจะ10 ปีให้แต่ยังไม่ครบนะครับอีกนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าเป็น
เดือนไหนจำได้หรอ
จำแม่นจำแม่น
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
รู้อยู่แล้ว อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเรามีโอกาสได้ทำงานใหญ่ๆร่วมกันด้วยเป็นโปรเจกต์ที่ ยาวมาตั้งแต่ ทำหนังทำเพลงแล้วก็หมายถึงว่ามาจบที่ Wedding Concert อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับว่ามันเป็นอีกหนึ่ง bookmark ใหญ่ๆที่จบจากเนี้ยจริงๆแล้วเราก็ยังคุ้นหน้าคุ้นตาเจอกันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยแหละแต่หมายถึงว่าไม่รู้ว่าจะได้กลับมาทำอะไรแบบใหญ่ๆด้วยกันอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าให้ของที่ระลึกสักนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
พี่กินให้แหวนพี่ให้อะไรต่อ
หนูให้เขาเหมือนกัน แต่หนูไม่เคยพูดนะ แต่หนูกำลังพูดอยู่นะ
เราจะรู้ไหมเนี่ย
ให้อะไรนะคะ
หนูก็ให้เขาเหมือนกันพี่ต้องถามเขาเองเขาแหละ
ให้เขาบอกเองเขาบอกเองดีกว่าเขาบอกเอง
ให้ไปไม่เคยใส่เลย
ผมไม่เคยใส่เลย
เพราะว่า
จริงๆเขาให้เลยมาผมไม่เคยใส่เลยสักอย่าง
กลัวมันเก่า
เดี๋ยวมันเป็นรอย หมายถึงว่ามันของที่มีคุณค่าทางจิตใจอ่ะ เราไม่ได้ตั้งไม่จำเป็นต้องออกมาโชว์ใครไงเรารู้สึกว่าแต่หมายถึงว่าก็อยากเอามาใส่บ้างนะแต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันแบบ อยากเก็บมันไว้อย่างดี
สรุปคืออะไร
มันเป็นของแทนใจเนาะเลยไม่อยาก
ไม่บอกว่าคืออะไรให้ไปเดาเองให้ถ้าบอกให้พีพีบอก
พี่บอกที่อะไรลูก
บอกใบ้นะ
บอกใบ้
บอกตรงๆเถอะ
บอกตรงๆเถอะ
นี่เขาบอกอะไรนะพี่
บทบาทมาแล้วบทบาทมาแล้ว
เป็นไรอ่ะ
เจ็บขา
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไร
โอเคไม่เล่นละ ก็ ของที่ เขาจะได้ มีเวลาให้กันบ้างกัน
นาฬิกาเหรอ
ขอบคุณนะคะพี่เปิดให้ค่ะ
พี่
พี่สาว